สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับพีคค่ะหัวข้อวันนี้ก็คือไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ วิธีการเลือกชอบตัวเลือกไหนเลือกได้เลยนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่งเป็นหนังสือ ตัวเลือกที่สองเป็นลูกแก้ว และตัวเลือกที่สามเป็นคริสตัลนะคะ เดี๋ยวถ้าเลือกได้แล้วเราจะไปเริ่มกองที่หนึ่งเลยนะคะ ใช้เซนส์เราชอบอสะดุดได้หมดเลยนะคะ เอาที่เราสบายใจนะคะ สำหรับใครที่เลือกหนังสือนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ไพ่นะคะอยากจะบอกอะไรกับคุณ ไว้ตรงนี้ก็ได้ โอเค มาดูกันค่ะ เก้าดาบนะคะ สิ่งที่คุณกังวลเนี่ยกำลังคิดหรือยึดติดอยู่นะมีความรู้สึกว่า มันไม่น่าจะแย่ไปทั้งหมดนะ มันอาจจะเป็นที่คุณคิดขึ้นมาเองหรือเปล่านะคะ คือคุณกังวลคุณกลัวคุณอะไรไปเองหรือเปล่านะคะ ก็ให้ระวังความคิดความเครียดนะ เพราะว่าเท่าที่ดูจาก energy พลังงานเนี่ย ไพ่ลักษณะไพ่ของคุณก็ขึ้นมาค่อนข้างดีอยู่นะ อืม มีความก้าวหน้า มีความสำเร็จนะคะ เอ่อ มีหนทาง มีทางออก มี เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ จะได้ไปต่อ สิ่งที่ไพ่อยากบอกก็คือคุณคิดไปเอง คุณเครียดนะคะ ไอเนี้ยคิดไปเองในลักษณะที่ว่าความเครียดนะ เหมือนความเครียด ความกังวล การที่คุณไปคาดเดาสถานการณ์เนี่ย เหมือนคุณคิดไปเองนะคะ สำหรับบางคนเนี่ย เอ่อ อาจจะแบบเพิ่งเข้าไปที่ทำงานใหม่ หรือว่ามีความรู้สึกว่าเพื่อนคนนี้ไม่ชอบขี้หน้าเราเลย หรือเขาแบบไม่สนใจเลยเราเลย ทำไมเขาทำแบบนี้กับเราอยู่คนเดียว จริงๆเขาจะทำกับคนอื่นด้วย หรือจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นนิสัยของเขาในลักษณะนั้นนะคะ เพราะว่าไพ่ก็ขึ้นว่าอย่าเพิ่งเครียด อย่าเพิ่งกังวลนะคะ เดี๋ยวมันมีโอกาสที่คุณจะได้ไปต่อนะคะ มันมีโอกาสบางอย่างที่ดีกว่า แต่อย่างคุณยังไม่สามารถเห็นมันได้นะคะ มันจะเป็นอะไรที่เข้ามาแบบเซอร์ไพรส์นิดนึง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความก้าวหน้า เรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มันจะมาแบบปุบปับกระทันหัน อาจจะมาแบบที่คุณไม่ได้คิดเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องเครียด ไม่ต้องกังวลมากนะคะ หรือใครที่มีปัญหาเรื่องการเงิน เดี๋ยวมันจะมีทางออกนะ ส่วนใครที่ดีลกับคนที่เป็น อ่า ถ้าใครที่เป็น twin flame แล้วดีลกับ คนต่างชาติ คนที่ เอ่อ เราเห็นเขาฝ่ายเดียว หรืออะไรก็ตาม คนในสื่อโซเชียลสาธารณะนะคะ ไพ่ก็บอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ เพราะว่ามันมีโอกาสบางอย่างที่คุณ อ่า เขาเรียกนะ ถ้าคุณทำหน้าที่ของคุณได้ ถ้าคุณไม่คิดมาก ไม่คิดลบนะคะ คุณปล่อยวาง คุณปล่อยผ่านเนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่ถ้าคุณไปกังวลไปคิดมากเนี่ย มันก็จะไม่เกิดขึ้นนะ อืม High Priest นะคะ เชื่อเซนส์ตัวเองดีที่สุดนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ อืม เห็นไหม คุณได้คิงถือถ้วยด้วย <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นความรักเนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้ คุณไม่รู้หรอก เขาอาจจะมาเป็นแจ็คพอตเป็นคู่คุณก็ได้นะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะว่าดูจากตัวเลือกเนี่ย มันเหมือนเวทมนต์ที่แบบ พอถึงเวลาปุ๊บเวทมนต์มันจะเกิดขึ้น ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้น อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ อยากจะแนะนำคนกองที่หนึ่งนิดหนึ่งนะคะ ว่าคุณต้องเชื่อเซนส์ ถ้าคุณคิดว่าคนคนนี้ก็คือคู่ของคุณ มีคุณมี connection กับเขา ก็ให้คุณมั่นใจในเซนส์ของคุณค่ะ แล้วอย่าไป สนใจอย่าไปอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ อย่าไปยึดติด อย่าไปคิด อย่าไปคาดหวังคาดเดาสถานการณ์ เพราะถ้ามันถึงเวลาเดี๋ยวมันจะมีจังหวะโอกาสของมันเข้ามาเองให้คุณเนี่ยทำหน้าที่ของคุณไปนะคะ พยายามหาอะไรก็ได้เนี่ยเพื่อที่จะไม่ให้เราคิดมาก แล้วก็หาอะไรก็ได้ทำให้เราเชื่อเซนส์เราได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ใครที่ดีลกับที่ทำงานเรื่องงานเรื่องเพื่อนอะไรเงี้ยเรื่องคนรอบด้านนะคะ ก็อย่าไปใส่ใจมาก อย่าไปสนใจมากนะคะ เอาเวลาไปโฟกัสที่อย่างอื่นมา อ่า มาพัฒนาตัวเองดีกว่านะคะ หรือมาหาอะไรให้ตัวเองทำดีกว่าเนาะ ประมาณนี้นะคะ เอ่อ คุณได้ไพ่ celebration นะคะ fun สุดท้ายเนี่ยมันเกิด มันก็คืองานเฉลิมฉลองนะ คุณอาจจะมีโอกาสได้ไปงานอีเวนต์ ไปงานเฉลิมฉลองนะคะ ไปงานคอนเสิร์ตใครก็ได้นะเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะกดบัตรมีลุ้นว่า เอ๊ะ จะได้ไหม คนกดเยอะอะไรเงี้ย คุณก็อาจจะมีได้นะ คุณมีโอกาสนะคะ คุณอาจจะกดไม่ได้ แต่เดี๋ยวมันจะมีโอกาสบางอย่างให้คุณได้ก็ได้นะคะ คุณไม่รู้หรอกว่าโอกาสจะมาในลักษณะไหน แต่มันมีเรื่องราวของความสนุกสนาน ความ enjoy นะคะ เอ่อ เหมือนกับเฉลิมฉลอง งานเฉลิมฉลองเข้ามาให้คุณได้ได้ enjoy แล้วอีกอย่างหนึ่งบางคนอาจจะมีเหตุการณ์ให้ได้ไปอีเวนต์หรือไปสถานที่ที่มันสนุกสนานบันเทิงอะไรเงี้ย แล้วคุณอาจจะได้พบเจอกับความรักก็ได้นะ คุณไม่รู้เรื่อง เอ่อ คุณไม่รู้เรื่อง คุณอาจจะไม่รู้เรื่อง แล้วคุณก็อาจจะไม่รู้ตัวด้วยนะคะ เอ่อ อันนี้ก็คือเหมือนกับช่วงนี้อาจจะอยากให้เหมือนกับไพ่ก็อยากจะให้คุณเนี่ยอยู่กับตัวเองให้มากนะคะ อาจจะถอยถอยถอยห่างออกมาจากเพื่อนจากครอบครัวจากอะไรบ้างนะคะ ให้เวลากับตัวเอง เพราะว่าการที่เราจะเชื่อเซนส์เราได้เราต้องใช้ความนิ่งนะคะ พอเราอยู่กับตัวเองมากขึ้นเนี่ย เดี๋ยวเซนส์เรามันก็จะค่อยๆดีขึ้น เดี๋ยวคุณจะได้รับการนำทางจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกทีหนึ่งนะ แต่ช่วงนี้ก็คือแบบ เอ่อ เข้าหาเพื่อนเข้าหาครอบครัวให้น้อยลงนะคะ แล้วก็อยู่กับตัวเองให้มากขึ้น โฟกัสที่เรื่องของเราให้มากขึ้นไปก่อนนะคะ อีกไม่นานนะคะ หลักอาทิตย์หลักเดือนนะ คุณก็อาจจะได้เจอกับสิ่งที่คุณรอคอยก็ได้นะ มันมีโอกาสจะเข้ามา อาจจะเป็นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อาจจะเป็นงานที่คุณเฝ้ารอมาตลอดนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ในใจคุณที่คุณแอบชอบ อาจจะมีโอกาสให้คุณได้ไปเจอเขาอีกสักครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ เหมือนกองนี้ออกมาแบบเป็นเซอร์ไพรส์นิดนึงนะ ให้คุณลดน้ำหนักนะคะ ออกกำลังกาย healthy นะคะ หา ถ้าใครที่ลดน้ำหนักหุ่นดีอยู่แล้วเนี่ยก็ให้แบบหากิจกรรมอะไรทำก็ได้ที่คุณ enjoy นะ อืม นะคะ สนุกสนาน ให้มันเฮฮาไป เหมือนกับให้เราเฮฮาด้วยตัวเราเองไปก่อนอะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวความสุขในรูปแบบอื่นจะเข้ามาให้คุณได้เฮฮา อาจจะเป็นเรื่องเพื่อน เรื่องกัลยาณมิตร หรือเรื่องความรักก็ได้นะคะ แต่คุณได้คิงถือถ้วยไง มันเหมือนมีความรักเข้ามานะ เจอได้หลายที่เลย ไม่ว่าจะเป็นที่การทำงานที่บ้าน หรืออยู่ๆอาจจะมีโอกาสให้คุณได้เจอเขานะคะ ในรูปในลักษณะที่คุณจะมองไม่เห็นคุณจะคิดไม่ถึงนะคะ อืม แต่ยังไงก็ตามเรื่องการลดน้ำหนัก การคุมอาหาร การกินอาหารที่มีประโยชน์ขึ้นนะคะ ค่อนข้างมีบทบาทกับคนกองที่หนึ่งนะ เอ่อ บางคนอาจจะปล่อยปละละเลย รู้สึกว่า หรือบางคนอาจจะรู้สึกยังไม่พอใจกับการแต่งตัวก็ให้หันมาดูแลสุขภาพนะคะ ประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ เพราะมีเรื่องราวดีๆกำลังจะเข้ามาเซอร์ไพรส์กับคุณแล้วมันใกล้นะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เป็น timeless นะคะ คุณมาดูตอนไหนก็ตามนะคะ ก็อีกไม่กี่อาทิตย์ไม่กี่เดือนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นกับคุณจะมีโอกาสบางอย่างเข้ามานั่นเองนะคะ ประมาณนี้ก็เป็นการอ่าน general โดยรวมแนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v star เก้าเก้าเก้า จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าและเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่านะคะ ถามได้ทุกเรื่องเลย บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใคร ก็มาปรึกษามาดูกับที่นี่ได้ เพราะว่าเข้าใจนะคะ จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออก แล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆ มาให้กับคุณนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สองเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สองนะคะ ลูกแก้วนำมาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ อ่า ก็เป็นตอนที่ สี่สิบเจ็ด แล้วนั่นเองนะ ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ เหมือนใครหลายๆคนที่อายุเยอะเนี่ย แอนบอกเลยนะว่าระวังความคิดนะ เพราะคุณยังมีโอกาสที่จะเจออะไรดีๆได้อีกเยอะเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นความรักนะคะ ก็ได้ หรือจะเป็นสิ่งที่คุณต้องการปรารถนาความสำเร็จ ความมั่นคงในชีวิต ความก้าวหน้าในหน้าที่การงานก็ยังมีอยู่ แต่กองที่สองเนี่ยจะเด่นเป็นเรื่องการแต่งงานความรักนะคะ มันมีโอกาสที่คุณแบบคนที่คุณคิดอยู่ หรือคนที่คุณนึกถึงอยู่ที่เคยห่างหายไป หรือที่คุณยังไม่เคยเจอเนี่ยได้หมดทุกรูปแบบเลยนะ มันเหมือนคุณคิดถึงใครสักคนหรือมีใครอยู่ในความคิดในใจคุณเนี่ย มันมีโอกาสที่คุณจะได้แต่งงานกับคนนี้ มันมีโอกาสที่คุณจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคนนี้ แต่คุณต้องห้ามไปคิดนะคะ มันเหมือนกับว่า เหมือนของคุณมันเป็นแนวพรหมลิขิต Destiny ไงไม่รู้นะ มันถูกกำหนดมาแล้วนะ ไม่ว่าคุณจะใช้กฎแรงดึงดูดหรือไม่ก็ตามนะคะ มันจะต้องไงก็ตาม <laughs> มันต้องมาแน่นอน มันต้องเกิดขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้นอย่าเครียด อย่าซีเรียสกับการที่จะทำให้มันเกิดขึ้นด้วยตัวคุณเองนะคะ หรือไปเร่งสถานการณ์เวลานั่นเอง เห็นไหม ไพ่จบด้วยเดท ไพ่การเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็คุณได้ไพ่ The Fool เนาะ ไพ่ The Fool เนี่ยทำให้อันนึกถึงแบบ เออ ใช้ชีวิตอย่างอิสระไปก่อน ช่วงนี้ชิลๆ อย่าไปคิด อย่าไปกังวล บางคนอาจจะอายุเยอะแล้วหรือเปล่านะคะ คุณแบบ ฉันอายุป่านนี้แล้วจะมีคนรักอีกเหรอ จะได้เจอคนที่ดีไหม จะมีใครมาขอเราแต่งงานอีกเหรอ ชีวิตเราจะต้อง โสดเดียวดายไปอีกนานแค่ไหนอะไรก็ตาม ทำให้ว่าคุณจะอายุน้อยหรืออายุเยอะเหมือนกันนะคะ ห้ามไปคิดอะไรลบๆ เพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาโดยเฉพาะเรื่องความรัก คือคุณเป็นคนที่มีคู่ แต่คุณจะต้องรอคู่ที่ใช่ที่ดีนะคะ คู่ของคุณอาจจะเคยผ่านการแต่งงานแล้วก็ได้ คุณอาจจะได้พ่อม่ายแม่ม่าย คุณอาจจะได้พ่อม่ายแม่ม่ายที่เป็น เอ่อ ที่มีลูกติดด้วยซ้ำก็ได้ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ บางคนอาจจะได้แค่พ่อม่ายแม่ม่ายแค่ผ่านการแต่งงานมาแล้ว แต่บางคนอาจจะ ได้ถึงขั้นแบบคนที่เคยมีครอบครัวมาแล้วนะคะ แต่มันเป็น destiny ที่แบบเหมือนกับพูดยากอะ กองสองมันเป็นชะตาชีวิตที่ถูกลิขิตมาแล้วว่ามันจะต้องเกิดขึ้นอย่างนี้ บางทีคุณอาจจะโสดรอคนคนนี้ก็ได้ แต่เขาแบบอาจจะต้องไปแต่งงานก่อนอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนจะแบบมีอุปสรรค มีอะไรที่คุณ มันทำให้นึกถึงอาจจะไม่ใช่สเปคคุณ อาจจะไม่ใช่แบบคนที่อยู่ในใจคุณ หรืออาจจะไม่ใช่แบบสิ่งที่คุณต้องการเลย คุณแบบอาจจะเป็นคนที่เคร่งครัดในศีลธรรมเนาะ แล้วคุณจะบอกว่าไม่ ถ้าคนมีเจ้าของฉันจะไม่ยุ่ง ฉันจะไม่เอาอะไรเงี้ย ฉันอยากจะได้คนโสดเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่ชะตาลิขิตมาแล้วว่าใช่ คุณอาจจะต้องได้คนที่เขามีคู่ หรือเคยผ่านความรักที่ค่อนข้างแบบ คอมมิตเมนต์ ที่แบบ สูงมากๆนะคะ แต่เขาเนี่ย เขาอาจจะเข้ามาตอนที่เขายังอยู่ในความสัมพันธ์ก็ได้ แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือ คุณจะได้ลงเอยกับเขาหลังจากที่เขาต้องโสดนะคะ หลังจากที่เขาต้องจบ ความสัมพันธ์ต่างๆก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ย ณ ตอนที่คุณจะได้เริ่มต้นกับคนนี้ มันจะไม่ผิดศีลแล้ว แต่ถ้าคุณไปพยายามคิดหรือพยายามนึกถึงตอนที่เขายังมีคู่อยู่ อันนั้นผิดศีลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไพ่เลยบอกว่าให้อิสระหาอะไรทำใช้ชีวิตชิลๆไปก่อน อย่าเพิ่งไปคิดไปคาดหวังอะไร คือเขาต้องเข้ามาในชีวิตคุณเพื่อที่จะให้คุณตื่นรู้นะคะว่าคุณน่ะไม่ได้โสด คุณมีคนรออยู่ แต่แค่ว่าเขายังไม่พร้อม เขายังไม่ว่าง เขายังไม่ available ให้กับคุณในช่วงนี้ แต่ในถึงเวลาเนี่ยเขาจะพร้อมนะคะ เพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลง คือเขาต้องจบสิ่งเดิมๆ แล้วเขาก็จะต้องแบบ เอ่อ เดินหน้าเข้ามาหาคุณ คือคุณกว่าที่คุณจะได้ลงเอยกับคนนี้ คนคนนั้นจะต้องโสดสนิทนะคะ แล้วคุณเองก็ต้องโสดสนิทเช่นกัน เพราะฉะนั้นใครที่แบบพยายามหาคนคุยแล้วไม่เจอคนที่ถูกใจสักที แนะนำให้ไปหาอย่างอื่นทำดีกว่านะคะ หาอะไรก็ได้ที่มันเติมเต็มตัวเองนะ จะได้ช่วยได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีความเรื่องของ twin flame นะคะ มีเรื่องราวของ twin flame หรืออะไรก็ตามเข้ามา แต่ที่แอนรู้ๆเนี่ยกองสองเนี่ยคือคุณจะได้แต่งงาน คุณจะได้สมหวังในความรัก คุณจะมีความสุขนะคะ คุณจะไม่โดดเดี่ยวเดียวดาย คุณจะแบบเหมือนกับเรื่องของความรักเด่นมากอะแต่คุณต้องนิ่ง อย่าไปคิด อย่าไปสนใจ บางทีคุณอาจจะเห็นเขาแล้ว คุณอาจจะรู้จักเขาแล้ว ก็ไม่ต้องคิด ไม่ต้องสนใจนะคะ ให้เวลาตัวเองอยู่กับตัวเองไป อะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่คุณเคยขอนะคะ มันก็จะเกิดขึ้น อย่างเช่นบางคนแบบ ถ้าคนนี้ใช่คู่ขอให้แบบเป็นเขานะ ขอให้ได้ลงเอยกับเขาเนี่ย เดี๋ยวมันจะได้ลงเอยค่ะ แต่คุณต้องรอจังหวะเวลา ซึ่งเวลาของกองนี้อาจจะนานเป็นหลักปีก็ได้นะ คุณอาจจะรู้จักเขาหรือต้องเห็นเขามาแล้วสักสองสามปีแล้วถึงจะได้ลงเอยกันอะไรเงี้ย อืม มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาเห็นไหม ไอ้ไพ่เด็กก็คือไพ่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ส่วนอันนี้ก็คือแบบมันเป็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณขั้น ครั้งสำคัญครั้งยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยเข้ามาแน่นอน คุณไม่ต้องห่วง แล้วมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีค่ะ ทำให้ชีวิตคุณมีอิสระ พูดถึงอิสระเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าบางทีคุณอาจจะเจอคู่ที่ดี แล้วคุณมีความรู้สึกอยากจะใช้ชีวิตมากกว่านี้ อยากจะผจญภัย อยากจะไป adventure อยากจะเที่ยว อยากจะเดินทาง แล้วเขาเหมือนกับจะพร้อมที่จะไปกับคุณอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ เหมือนพอมีคนคนนี้เข้ามารู้สึกชีวิตคุณจะเบาขึ้น จะโล่งขึ้น สบายขึ้นยังไงไม่รู้อะ เหมือนกับมันจะดีไปหมดทุกด้าน แล้วทำให้คุณมี passion และอยากจะทำอะไรก็ได้นะคะ ที่คุณต้องการ อืม มันจะดีแน่นอนนะคะ ให้เชื่อในปาฏิหาริย์นะคะ ปาฏิหาริย์ก็คือสิ่งที่คุณควรจะโฟกัสมากที่สุดว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะว่าเราจะผิดศีลหรือว่าเราจะอะไร แต่อย่างที่บอกว่าถ้าคุณรู้ว่าเขามีคู่แล้วคุณไปนั่งคิดถึงเขาอ่ะมันผิดศีลแน่นอน อันนี้ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณเลยต้องนิ่งนะคะ เหมือนสีดาบนอนไปถึงจะทรมานถึงจะต้องแบบทำได้ยากคุณก็ต้องทำให้ได้นะคะ แล้วก็หาอะไรมาเติมเต็มตัวเองไปแต่ละวัน หันแบบพยายาม shift mindset ของเรา shift focus ของเรามาที่ตัวเองมากขึ้นนะคะ อืม ก็จะดีนะคะ ก็จะดีมาก motivation เนี่ยเห็นไหมไพ่ขึ้นเหมือนลักษณะให้หาอะไรทำอ่ะ อย่างเช่นบางทีก็คุณอาจจะไปออกกำลังกายก็ได้ หรือคุณอาจจะอยาก หาไอ้นู่นไอ้นี่ทำหรือจะไปหารายได้เสริมก็ได้นะคะทำอะไรก็ได้ที่ไม่ให้คุณเนี่ยจะต้องคิดถึงเขาแต่สิ่งนั้นเนี่ยจะต้องตอบโจทย์กับตัวคุณด้วยนะคะไม่ใช่ตอบโจทย์กับคนอื่นนะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะไม่เติมเต็มคุณเหมือนหาแรงบันดาลใจให้ตัวเองไปก่อนช่วงนี้นะคะแล้วก็พยายามอย่าอยู่นิ่งๆเฉยๆเพราะว่าบางทีถ้าคุณอยู่นิ่งๆเฉยๆเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยคิดถึงเขามากขึ้นแล้วก็ปล่อยวางได้ยากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณได้ไพ่คำว่า basic หาอะไร basic basic ทำก็ได้นะคะมีคำว่า basic อยู่ในนี้เนาะไม่ต้องแบบซีเรียสมากจริงจังมากอาจจะแบบ เอ่อช่วงไหนรู้สึกเบื่อๆก็อาจจะไปเข้าฟิตเนสสักวันหนึ่งอะไรอย่างงี้ก็ได้นะอาจจะสมัครรายเดือนแล้วไปใช้สักแบบห้าหกครั้งก็ได้ไม่จำเป็นต้องใช้แบบให้คุ้มอะไม่ต้องไปคิดอะไรมากไม่ต้องไปคาดหวังอะไรทั้งสิ้นนะคะเหมือนกับเรื่อยๆอะบางทีคุณอาจจะคิดว่าเออเดี๋ยวไปใช้แค่ห้าวันหกวันบางทีคุณอาจจะได้ใช้ได้มากกว่านั้นก็ได้นะคะพอเราไม่ไปคาดหวังอะไรเนี่ยทุกอย่างมันจะค่อยๆราบรื่นนะคะประมาณนี้นะกองที่สองก็คือต้องระวังความคิด mindset นิดหนึ่งนะคะ เอ่อเนี่ยแหละแล้วก็เด่นในเรื่องของความรักคุณมีโอกาสได้แต่งงานคุณมีโอกาสได้เจอคู่แท้คุณจะไม่ได้ตัวคนเดียวมันจะมีกำลังมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เข้ามาซึ่งแอนมองว่าเนี่ยลักษณะ energy อย่างเงี้ยคือมันไม่มันไม่ใกล้ไม่ไกลมากแล้วนะมันอยู่กลางๆนะคะเพราะฉะนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเลย ประมาณนี้นะคะเป็นการอ่าน general โดยรวมแนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v star เก้าเก้าเก้า จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าและเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่องค่ะบางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครนะคะก็มาปรึกษามาดูกันที่นี่ได้นะคะจะได้เอ่อช่วยหาทางแก้ไขจะได้แนะนำหาทางออกให้จะได้ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเนาะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปต่อกองที่สามกันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สามนะคะเป็นคริสตัลนะคะ มาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับคลิปนี้ช่องนี้ด้วยนะคะ Queen of Cups นะคะ ห้าดาบ เจ็ดเหรียญนะคะใครที่ยังแบบรู้สึกว่าช่วงนี้น่าเบื่อติดขัดหมด passion ยังไงไม่รู้เนี่ยมันเป็นช่วงที่คุณจะต้องต้องเจออยู่แล้วแต่เดี๋ยวมันจะมีการเดินหน้าจะมีความก้าวหน้านะคะสำหรับบางคนอยากจะได้แบบอยากได้งานใหม่อยากเจอสิ่งใหม่ๆอยากมีโอกาสใหม่ๆนะคะอ่าคุณก็สามารถเจอได้อยู่นะคุณมีโอกาสที่จะได้เจอสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆเรื่องราวดีๆอยู่เหมือนกันค่ะแต่ก็มีความรู้สึกว่ามันก็ยังใช้เวลาอยู่นะยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะแต่แค่ว่าให้คุณรู้ไว้ว่าเดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าเข้ามาในวันข้างหน้าแค่ตอนนี้คุณอาจจะต้องอดทนอยู่กับการรักตัวเองดูแลตัวเองนะคะทำหน้าที่ของเราไปไม่ต้องคิดมากแล้วก็อย่าพยายามไปโฟกัสที่อดีตนะคะอย่ากลับไปมองถึงวันก่อนๆอะไรเนี้ยอย่ารอสิ่งที่คุณอยากได้อย่าไปรอมันเด็ดขาดนะคะยิ่งรอมันจะทำให้คุณรู้สึกทุกข์ใจเศร้ารู้สึกว่ามันยิ่งแย่นั่นเองนะคะสำหรับบางคนอยากจะเจองานใหม่อยากจะเจอโอกาสดีๆคุณอาจจะต้องตัดสินใจออกมาจากที่เดิมด้วยตัวคุณเองก่อนก็ได้นะ หกเหรียญนะคะเป็นไพ่จบของคุณนะคะทำดีคิดดีนะคะมองแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเรามองเราในรูปแบบดีๆรักตัวเองมีความสุขกับตัวเองนะคะพยายามทนุถนอมสุขภาพเราดูแลร่างกายเราให้ดีเลยเนี่ยเดี๋ยวโชคชะตาจะช่วยให้คุณเนี่ยเดินหน้าไปเจอสิ่งดีๆนะคะสิ่งที่คุณคู่ควรกับตรงนั้นหรือสิ่งที่สิ่งนั้นคู่ควรกับคุณนั่นเองนะแต่คิดว่ามันมีจังหวะที่คุณอาจจะต้องรอบางคนอาจจะรู้สึกเหนื่อยกับการแบบที่ เกี่ยวกับเรื่องการงานการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักเลยนะ แต่เรื่องการงานเนี่ยคุณอาจจะลงทุนมาแล้วยังไม่เห็นความก้าวหน้าความอะไรเนี่ยไพ่ก็บอกว่าอาจจะต้องอดทนรออีกสักนิดหนึ่งอาจจะสักสามถึงหกเดือนเดี๋ยวมันจะดีขึ้นแต่ในช่วงจังหวะที่คุณรอเนี่ยก็อย่าไปคิดมากอย่าไปคิดลบนะคะ เพราะว่าการที่คุณกังวลคิดลบเนี่ยมันเป็นอุปสรรคนะคะแล้วมันก็จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าได้ แต่มันก็เป็นอุปสรรคที่คุณต้องก้าวผ่านให้ได้ด้วย มันก็คือบททดสอบมันก็คือ challenge นะคะ ที่คุณจะต้องแข่งกับมันนะ แข่งกับความคิดว่าอย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะ พยายามอย่าคิด พยายามอย่าสนใจนะคะ ปล่อยให้ได้คุมความคิดให้ได้หาวิธีฝึกคุมความคิดอาจจะเป็นการนั่งสมาธิเข้าวัดสวดมนต์เข้าโบสถ์อธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอกำลังใจขอพลังงานดีๆ ขอให้เราเนี่ยมีความคิดดีนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแค่นี้ก็ได้นะ อืมนะคะ แต่ว่าแอนดูลักษณะ energy เนี่ยเอ่อ เหมือนกับประมาณว่าคิดดีทำดีแล้วเดี๋ยวเรื่องราวดีๆก็จะเข้ามานะคะ แต่ก็ยังมีเวลา timing อยู่ ซึ่งมันไม่นานเอ่อมันไม่นานหรอกแค่สามเดือนถึงหกเดือนเนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะคะ เอ่อแล้วก็สำหรับบางคนนะถ้าเกิดเจอปัญหาหนักมากๆนะคะ รู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว อาจจะต้องเข้าวัดเอ่อกรวดน้ำไหว้พระแต่ถ้าใครไม่ใช่ศาสนาพุทธนะคะ ก็สามารถเข้าโบสถ์ทำพิธีของตามศาสนาได้เลยนะคะ แต่เหมือนกับอาจจะต้องแบบเป็นมากกว่าแค่ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะต้องแบบมีการทำอะไรเงี้ยมากกว่านี้ค่ะ เพื่อที่จะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านช่วยแบบเคลียร์ออกไปบ้างนะคะ ในเรื่องอุปสรรคของปัญหานั่นเอง แต่ใครที่รองานใหม่หรืออยากได้งานใหม่เนี่ยมีความรู้สึกว่าได้นะ แต่ถ้าเกิดว่า คุณยังทำงานอยู่แล้วคุณอยากจะออกแล้วไปทำงานใหม่เนี่ยไพ่ก็บอกคุณตัดสินใจได้เลย คุณไม่ต้องรอแล้วนะคะสำหรับบางคนเนี่ยถ้าคุณแบบอยากจะออกมาทำที่ใหม่นะ คุณก็ออกมาได้เลยเนี่ยไพ่ก็ขึ้นแบบถึงเวลาที่คุณจะต้องออกจากสถานการณ์เดิมๆแล้วนะ ถ้าสถานการณ์เดิมๆมันมีแต่ความเครียดความแย่มันไม่โอเคเนี่ย คุณต้องตัดสินใจออกมาก่อน แล้วคุณตัดสินใจออกมาเดี๋ยวคุณจะได้เจอกับงานใหม่ค่ะ สำหรับบางคนอาจจะมีโอกาสมาละ แต่คุณก็ยังไม่คว้าไว้เนี่ย มันก็ถึงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจนะ อย่ารีรอ อย่า อย่ารอให้มันนานกว่านี้นะคะ เพราะว่าโอกาสนี้อาจจะหายไปได้เหมือนกัน อืม อันนี้ก็คือให้ระวังเรื่องสุขภาพความเครียดความรู้สึกแย่ เอ่อ ความทุกข์เนี่ยจะทำให้สุขภาพคุณแย่ไปด้วยนะ สำคัญนะว่าเรื่องงานก็แย่แล้วใช่ไหม การทำงานใช้แรงใช้ความคิดใช้สมองใช้ทุกอย่างก็แย่แล้วค่ะ แล้วเจอความเครียดความทุกข์ใจเนี่ย ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเริ่มเป็นซึมเศร้านะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวกับที่นี่แล้ว ถ้าคุณรู้สึกว่าฉันไม่อยากจะทนอีกต่อไป ฉันไม่สามารถแบบ ถ้าคุณคิดง่ายๆว่าถ้าคุณจะตื่นมาแล้วไปทำงานที่เนี่ยคุณเครียดนะ คือมันถึงเวลาที่คุณอาจจะต้องมองหางานใหม่แล้วนะคะ มันถึงเวลาที่คุณจะต้องนั่น ถ้าคุณปล่อยไว้นานๆน่ะ ยิ่งนานยิ่งแย่ ยิ่งนานยิ่งเครียด แล้วสุดท้ายคนที่ จะ มันจะเหมือนกับจะซ้ำเติมตัวเอง ก็คือสุขภาพคุณจะทรุดเลยก็ได้นะคะ แล้วมันก็จะแก้ไขยากมาก จะใช้เวลาในการรักษาตัวเองนานอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าปล่อยให้สุขภาพไม่ว่าจะเป็นร่างกายเราหรือสุขภาพจิตเรานะคะ มันถูกทำร้ายลงไปในแต่ละวันเนาะ พยายามแบบ ถ้ารู้สึกไม่ไหวจริงๆ อย่าคิดว่า มันมันได้แค่เนี้ยอย่าคิดอย่างนั้น คุณต้องคิดว่ามันต้องมีอะไรใหม่ที่ดีกว่าเนี้ยเหมือนกับให้คิดดี นึกถึงแต่สิ่งดีๆ แล้วให้คุณเดินหน้าไปแล้วเดี๋ยวคุณจะเจอนะคะ มันอาจจะเป็นอะไรที่จะต้องแบบเสี่ยงนิดนึงเนาะ เหมือนเสี่ยงกับการตัดสินใจที่จะ take action เนี่ยมันยากมาก แต่คุณก็ต้องทำนะ เพราะไพ่ก็ออกมาลักษณะแบบถ้าสถานการณ์ที่คุณอยู่มันไม่ดีเนี่ยออกมาได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องคนคุยเรื่องอะไรก็ตาม ยิ่งคุยยิ่งเครียดยิ่งคุยยิ่งทุกข์ใจยิ่งอยู่ยิ่งเจอแล้วมันไม่ดีเลยเนี่ย ถึงเวลาที่คุณจะต้องออกมาจากสถานการณ์เหล่านั้นได้แล้วนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้งานใหม่นะคะ Victory ซึ่งหนึ่งเหรียญก็จะเป็นเกี่ยวกับงานใหม่ งานใหม่คุณเนี่ยจะดีนะ จะเกิดความสำเร็จ จะเกิด อันนี้น่าจะเป็น King ถือเหรียญละมั้ง นะคะ <laughs> อันไม่ถนัดไพ่ปอกนะบอกเลย นะคะ คือเคยอยากจะเรียนรู้อะไรก็ตาม มันจะไม่เข้าสมอง มันเหมือนกับ เหมือนกับจะถูก reset พอเรานอนปุ๊บมันจะถูก reset ทันทีนะคะ เรียนกลายเป็นว่าแบบจำไม่เคยได้สักทีเนาะ ก็คุณมีโอกาสจะได้งานใหม่นะคะ งานใหม่แล้วก็มันเป็นงานที่จะสร้างความสำเร็จความก้าวหน้าให้กับคุณมากๆเลยนะคะ ถือว่าดีเนี่ย ถ้าใครที่ไม่ happy กับที่เดิมจุดเดิมนะคะ บางทีอาจจะเป็นคนคุยใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะ คนคุยใหม่พร้อมที่จะ take action พร้อมที่จะให้ความชัดเจนกับคุณอะไรอย่างเงี้ย อืม มันถึงเวลาที่คุณต้องหยุดรอได้แล้ว แล้วก็ตัดสินใจแล้วออกมาจากสถานการณ์นั้นนะ join in นะคะ ได้ลักษณะแบบว่าไปหาอะไรใหม่ๆทำดีกว่า ไปจอยอย่างอื่นดีกว่านะคะ เหมือนถึงเวลาที่คุณจะต้องแบบ เขาเรียกอะไรนะ เหมือนมันขึ้น movement อ่ะ อาจจะต้องโยกย้าย อาจจะต้องเปลี่ยนแปลง บางคนก็อาจจะแบบรู้สึกว่าแผนกนี้ไม่ดีอย่างเงี้ย <laughs> ก็อาจจะต้องย้ายไปอีกแผนกหนึ่งนะคะ โทรศัพท์เคลื่อนเลยค่ะ ก็คือมันถึงเวลาที่คุณจะต้อง โยกย้ายแล้วจริงๆนั่นเองนะคะ มันเหมือนเป็นการ confirm ให้เรามั้ง <laughs> นะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามคำว่า fly เนี่ยคือบินนะคะ มันก็คือบินและเห็นผีเสื้อตรงเนี้ย มันก็เหมือนกับ ถึงเวลาที่คุณต้องแบบว่าคุณจะเกาะที่เดิมไม่ได้แล้ว เพราะว่าดอกไม้เนี่ยเกสรอาจจะหมดแล้วนะ ถ้าเรียกก็คือแบบแหล่งเดิมที่คุณอยู่เนี่ยมันไม่มีเพียงพอสำหรับคุณแล้ว มันเริ่มจะแห้งแล้ว มันเริ่มจะหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถึงเวลาที่คุณต้องบินไปที่ใหม่นะคะ หรือเคลื่อนย้ายโยกย้ายไปที่ใหม่นะคะ แล้วที่ใหม่เนี่ยจะมีอะไรที่แบบอุดมสมบูรณ์มากรอคุณอยู่ให้คุณได้เต็มที่เลยนะคะ มันจะดีกว่าจุดเดิมแน่นอน เพราะฉะนั้นต้องกล้าที่จะเดินหน้า ต้องกล้าที่จะ move on ต้องกล้าที่จะไปต่อนั่นเองนะคะ ประมาณนี้ขอเป็นกำลังใจให้มากๆนะ กองสาม เป็นกองเดียวที่หนักที่สุดเลยค่ะ ก็เป็นการอ่าน general โดยรวมนะคะ มาดูส่วนตัวได้เพื่อความชัดเจนความชัวร์นะคะ เอ่อ แล้วก็เป็นดวงคุณด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ที่ v star เก้าเก้าเก้า นะคะ จะชัวร์กว่านะคะ อ่า แล้วก็ถามได้ทุกเรื่องนะคะ บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครมาปรึกษาได้ จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออกให้กับคุณนะคะ จะได้ดึงดูดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ ทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้ช่องทางเดียวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ